สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้ส้มพาเพื่อนๆมาชม ผักบร็อกโคลี่ของส้มนะจ๊ะของส้มแล้วก็ของชาวสวนที่นี่นะจ๊ะ มาชมใส่ด้วยกันดูซิว่า อันไหนจะสวยกว่ากันจ้านี่ละจ้ะ สวยมากนี่ของส้มนะจ๊ะ สาเหตุที่ใส่ เน็ต ก็เพราะว่า นกพิราบนะจ๊ะเขาชอบมากิน กินจนเหลือแต่ตอทีนี้ส้มก็เลย ใช้เน็ตคลุมไว้นะจ๊ะก็เลยเป็นแบบนี้ ดีใจมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆดีใจสุดๆเลย ที่เขาสวยงามขนาดนี้ หว่านพืชหวังผลนะจ๊ะ หว่านพืชหวังผลก็คาดว่า คงอีกไม่เกิน3 อาทิตย์ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วละจ้า นี่ละจ้าต้นสวยมาก อันนี้เป็นครั้งแรกของส้มที่ปลูกนะจ๊ะ เมื่อปีที่แล้วส้มก็ปลูกพันธุ์ก้านยาวสีม่วงนะจ๊ะแต่สีเขียวก้านสั้นยังไม่เคยปลูกเลยจ้ะ ก็ปลูกเขาก็เห็นงามแบบนี้ก็ ดีใจดีใจมากๆเลยจ้ะนี่จ้ะ ส่วนน้องแจ็คนั้นก็มา ให้กำลังใจแม่ส้มอยู่เนี่ยจ้ะ เนี่ยจ้ะน้องแจ็ค หนูเป็นไรลูกหนูเป็นไร อ้าวไปไหนแล้วลูกไปไหน ผักบร็อกโคลี่ของส้มมีทั้งหมด18ต้นด้วยกันนะจ๊ะ18ต้นด้วยกัน สองคนตายายก็กินกันไม่หมดแน่นอนเลยจ้า เดี๋ยวส้มจะพาเพื่อนๆไปชมของชาวสวนเลยนะจ๊ะ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวตามกันไปตามไปกันเลยจ้าว่าตามไปชม ของชาวสวนที่นี่เขาปลูกไว้ขายกันเลยจ้าว่าเป็นยังไง ไปเลยจ้าเพื่อนๆในขณะนี้ส้มก็ได้มาถึงที่ชาวสวนเขาปลูกไว้แล้วนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะเขาก็ปลูกต้นเล็กๆแบบนี้ คาดว่า ปลูกได้ไม่นานนะจ๊ะ ก็หลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆนี่แหละจ้ะ เขาก็ใส่ธงเอาไว้เขาก็ปักธงเอาไว้ เพื่อไล่นกนะจ๊ะเห็นไหมจ๊ะธง ส่วนตรงนี้ก็เป็นทางรถนะจ๊ะเนี่ยจ้ะทาง รถยาวเหยียดไปทางโน้น ส่วนนี้ก็เป็น ที่เขาปลูกเอาไว้ก็หลายต้นอยู่จ้ะเพื่อนๆคาดว่าคงจะเป็น พันเป็นหมื่นเป็นแสนต้นนะจ๊ะ ของส้มแค่18ต้นเอง อันนี้ของเขาปลูกไว้ขายนะจ๊ะ แล้วก็เขามีที่อื่นที่ปลูกไว้ หลายวันแล้วละจ้ะเดี๋ยวไปชมกันเลยจ้ะ ที่เขาปลูกเอาไว้ ที่ต้นโตกว่านี้นะจ้า อยู่ทางฝั่งโน้นนะจ๊ะ โน่นนะจ๊ะที่เห็นเขียวๆอยู่โน่นนะจ๊ะ เห็นเขียวๆอยู่โน่นนะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะพา เดินจากตรงนี้นะจ๊ะเดิน เดินเดินเดินไปแล้วก็ถนน แล้วก็ตรงนี้นะจ๊ะก็จะทำคลิป ให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งจ้า และแล้วส้มก็มาถึงแล้วนะจ๊ะเพื่อนๆ นี่แหละจ้ะที่เขาปลูกเอาไว้ ในช่วงเวลาเดียวกันกับของส้มนะจ๊ะ ก็ประมาณเดือนกว่าๆนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะเขาก็ปลูกไว้ ช่วงนี้ ปลูกก่อนเขาจะได้เก็บเกี่ยว จะได้ไม่ต้องเก็บเกี่ยวพร้อมกันนะจ๊ะ เมื่อปีที่แล้วเขาปลูก พร้อมๆกัน เยอะเลยจ้ะแถวนี้แล้วก็เวลาเก็บเกี่ยวรู้สึกว่าเขาจะมีปัญหานิดนึงนะจ๊ะ บางต้นส้มก็เห็นก็เก็บไม่ทันนะจ๊ะเขาก็แก่ ทีนี้เขาก็เลยทำแบบนี้นะจ๊ะ ก็ปลูกที่งามบ้างแล้วก็ ที่ต้นเล็กๆบ้างนะจ๊ะ นี่จ้ะกำลังงามเลย ของเขาก็งามของส้มก็งามจ้า เนี่ยจ้ะ เห็นไหมจ๊ะเพื่อนๆ โอ้ หลายๆต้นด้วยกันนะจ๊ะก็เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านนะจ๊ะ ของส้ม18ต้นก็พอแล้ว อันนี้เขาปลูกเอาไว้ขายนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เดี๋ยวเดินไปชม อีกที่หนึ่งจ้า ส่วนนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะจ๊ะนี่แหละจ้ะ ก็เป็นแบบนี้ เยอะมาก เป็นแสนเป็นล้านต้นนะจ๊ะกำลังงาม กำลังงามเลย ก็ดีใจจ้ะเพื่อนๆที่หว่านพืชและหวังผล และปีนี้ส้มก็ได้ปลูกกินเองก็ไม่ต้องมา ขอชาวสวนเขากินนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะก็ ดีใจกับเขาด้วยที่ต้นสวยๆและของส้มก็สวยจ้า นี่จ้ะเดี๋ยว กลับไปบ้านกันเลยจ้าส้มก็เดินมาจากตรงโน้น นะจ๊ะเดินมาเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วละจ้ะ ก็มองไปแบบนี้สุดลูกหูลูกตาจริงๆจ้ะ ก็ดีใจกับชาวสวนด้วยจ้ะที่จะได้เป็นเห็นเป็นเงินเป็นทอง สีเขียวๆแบบนี้เดี๋ยวอีกเดือนกว่าๆก็คงจะได้เป็น สีทองนะจ๊ะก็เก็บเกี่ยวได้เงินทองนะจ๊ะ ไปเลยจ้ะเพื่อนๆกลับบ้านกันเลยจ้า ทางกลับบ้าน เราก็ผ่านแถวที่เขาปลูกวันนี้นะจ๊ะเขาปลูกในช่วงเช้า ก็จะเป็นแบบนี้ และนี่เขายังไม่ได้ปลูกนะจ๊ะ ช่วงนี้ยังไม่ได้ปลูก แต่ช่วงนี้ปลูกแล้วจ้ะนี่จ้ะ ก็ปลูกเมื่อเช้านี้แหละจ้ะ ก็ดูป้ายเขาบอกนะจ๊ะ แล้วนี่ก็เครื่องไม่ทำงานนะจ๊ะ เขาหยอดไม่ลงกับดินเลยจ้ะ ก็น่าสงสารมาก ต้นกล้าของเขาก็ตกอยู่บนพื้นแบบเนี้ย แล้วก็มีรอยรถเหยียบด้วยนะจ๊ะ รถไถนะจ๊ะ เขาเหยียบ ก็น่าสงสารอยู่เหมือนกัน แต่เขาปลูกไว้เยอะ เหยียบสูญเสียไปบ้าง เหยียบไปบ้างก็ไม่เป็นไรจ้ะ แต่ของส้มมีแค่ 18 ต้น ก็ต้องระวังนะจ๊ะ ก็สูญเสียไม่ได้ เนี่ยจ้ะ เห็นไหม เขาเครื่องไม่ทำงานนะจ๊ะ ก็หยอดมา พอมาถึงช่วงนี้ก็ไม่ลงดินนะจ๊ะ ก็น่าสงสารต้นกล้าเขา นี่จ้ะ แต่ก็ได้แต่มองนะจ๊ะ พี่รอนเขาก็เก็บขึ้นมาสองต้นเอามาปลูกที่บ้านนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ ก็รอยรถเหยียบ ก็เยอะเหมือนกันจ้ะ เขาปลูกไว้เยอะก็สูญเสียนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เหยียบไปเลย นี่ก็ใช่จ้ะ สงสารต้นกล้า อันนี้ก็ร่วงตามพื้น อันนี้ก็รอยรถเหยียบอีกแล้ว นี่จ้ะ ดินของเขาดูท่าทางดีมากๆเลยจ้ะ ดินดีมากๆ เนี่ยจ้ะเขาปลูกมองไปสุดลูกหูลูกตาเลย เนี่ยจ้ะ ส่วนอันนี้เขาก็ปลูกได้ 1 อาทิตย์แล้วนะจ๊ะ เขาก็บอกวันเวลาวันเดือนอยู่จ้ะ ปลูกได้ 1 อาทิตย์แล้ว แล้วก็นกพิราบกินเยอะมากเลยจ้า นี่แหละจ้ะ แทบจะไม่เห็นต้นเลยจ้ะ แทบจะไม่เห็นใบเลย นกเขาจิกกินนะจ๊ะ ของส้มถ้าไม่ใช้เน็ตคลุม ก็ถูกจิกกินแบบนี้แหละจ้ะ ก็น่าสงสารชาวไร่อยู่เหมือนกันจ้ะ ก็ได้แต่หวังว่าเขาจะโตในช่วงที่นกจิกนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก็ปลูก 1 อาทิตย์แล้ว ท้ายที่สุดนี้ส้มขอขอบคุณเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนใหม่ถ้าชอบส้มก็ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจยิ่งๆขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ โชคดีมีความสุขจ้า แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะจ๊ะเพื่อนๆจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย love love สวัสดีจ้า